ผมเพิ่งมาได้ประมาณครบจะครบปีวันที่สิบเดือนหน้านี้ครับดูสถานการณ์ก่อนว่ามัน จะคุมได้ไหมหรือแย่ลงหรือมันสำหรับผมอยู่ในหมู่บ้านผมก็ มีความ อุ่นใจขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมไม่แน่พวก คนที่วิ่งหนีตายพวกอะไรเขาก็น่าจะอยากกลับมาครับที่พวกยิงโดนขาโดนแขนบ้างครับ ตอนนี้ก็มีฮอมีรถถังมีโดรนสอดแนมครับบินเต็มท้อง ตอนหัวค่ำก็โจมตีไปรอบหนึ่งครับโจมตีเป็นระลอกครับแต่ในตามเพจครับเพจอิสราเอลเพจ สถานทูตครับคือในอิสราเอลนี่ผมอยู่ในหมู่บ้านนี่คือมันจะเป็นประตูรั้วเหล็ก เป็นรอบหมู่บ้านครับแล้วก็ มันประตูนี้จะมีรหัสเฉพาะคนในหมู่บ้านครับถึงเข้ามาได้แล้วก็มีทหารประจำอยู่ประตูข้างหน้าและประตูหลังคือไอ้เข้ามาครั้งนี้คือกลุ่มก่อการร้ายขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาคือว่าประตูไอ้กั้นชายแดนนี่เขาใช้แก๊สเป่าเป็น เป็น สามารถรถเข้ามาได้ครับคือเขา ปกตินี่ แต่ก่อนจะมีแค่เม็ดทรายยิงเข้ามาครับแต่ตอนนี้คือก่อการร้ายเข้ามาด้วยและเม็ดทรายเข้ามาด้วย
อืม อ๋อ
จรวดเม็ดทราย